สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai Ch เช่นเดิมนะผมจะได้เจอเกม fan-made Dragon Ball นะครับผมก็เป็นตัวเกม Dragon Ball ที่เคยอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่เขาอัปเดตขึ้นมาก็ทำให้ตัวเกมไหลลื่นมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าสมมุติว่าใครเคยเล่นตัวเกม fan-made อันนี้นะ ก็ลองมาโหลดเล่นอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเขาอัปเดตขึ้นมาเนี่ยตัวละครแบบมันหายบั๊กแล้วอะเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนอะบั๊กมันเยอะมากเลย คือแบบ บั๊กตัวละครแบบหายตัว คือมันหายตัวมันหายตัวจริงๆนะ มันแบบมันหายไปเลยอะเออ <laughs> นี่ตัวละครก็มีเยอะอยู่นะ ตัวเกมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเอ่อ แบบ รวมตัวการ์ตูนนะไม่ใช่นะ เป็นตัวเกม Dragon Ball ล้วนๆเลยนะครับผม รวม Dragon Ball ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคแรกนะ อืม แล้วก็มีภาคพิเศษอ่ะรวมกันหมดเลย มีตัวละครหลายตัวอยู่ อ่ะพี่เลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็เราสามารถเลือกการ์ดได้นะ ต้องเลือกการ์ดให้หมดทุกอันนะเอาไว้ต่อสู้นะครับผม มันมันไม่ใช่เกมต่อสู้ดวลการ์ดนะทุกคนไม่ใช่นะ เป็นเกมต่อสู้แบบจ๋าๆนี่แหละ แต่ว่าทำไมเขาให้เราเลือกการ์ดนะ ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าค่าอะไรอะ แบบค่าอะไรนั่นแหละ เออ ถ้าสมมติว่าเราเลือกการ์ดแล้วแบบตัวละครเรามันจะเก่งขึ้นอ่ะ เออ ประมาณนั้น เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าตัวเกมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ อ่ะ มาแล้ว ปึ้ง อุ้ย เจอกับทรังนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ นี่ดิ ต่อสู้เล่นง่ายๆนะ คือถ้าสมมติว่าเราจะโจมตีหรือว่าต่อยศัตรูเนี่ย ให้เรากดตรงปุ่มเห็นไหมมันจะมีปุ่มตรง ตรงวางขาของศัตรูเห็นไหมนั่นแหละ เรากดตรงนั้นได้เลย มันจะโจมตีให้เราเลยอ่ะ เออ โจมตีแบบโจมตีจ๋าๆเลย ต่อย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 แบบรัวๆให้เราเองนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบอยากชาร์จพลังใช่ไหมให้เรากด แตะหน้าจอ อุ้ย เดี๋ยวผมโหมีมีดวลหมัดไว้ดวลหมัด เอ้ย อุ้ย โอ้โห มัน มันคอมโบ โอ้โห มันเตะ โอ้โห มัน มัน มันเอาไม่อยู่เลยเว้ย มาดิ ทำให้ตาย อุ้ย ดวลพลังปุ๊บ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  โลกแตก โอ้โห โลกแตก อุ้ย เราโดนว่ะ ถ้าสมมติเราอยากชาร์จพลังให้เรากดแตะหน้าจอ สองนิ้วนะ สองนิ้วค้างไว้ มันจะชาร์จพลังให้เราเอง มาดิโลกแตก ตูม ถ้าสมมติเราอยากปล่อยถ้าไม่ตายนะ ให้เรากดแตะหน้าจอค้างไว้นะทุกคน มันจะปล่อยถ้าไม่ตายให้เราอัตโนมัติ แต่ว่าหลอดข้างล่างมันต้องมีสามขีดก่อนนะ ถึงจะปล่อยถ้าไม่ตายได้ จะตายแล้วอธิบายอย่างเดียวเลย นี่ดิ อุ้ย โอ้โห เค โอ เลยว่ะ นี่ตัวเทพเลยทุกคน แพ้เฉย อือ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 ที่จริงตัวละครเรามันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอวะ ทำไมตัวละครเราเล็กๆ ในการ์ตูนตัวเบอเริ่มเลย ดิดิตีอะดิ เขาเรียกว่า combo เขาเรียกว่า combo สิบสี่ combo hit ตายครับผม โอเวอร์ไปดิ โอเค แล้วก็ผ่านด่าน เนี่ย มันก็จะตะลุยด่านไปเรื่อย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจบบอส จบบอสตาหนึ่งไปเนี่ย เราจะได้การ์ดใหม่ เข้าใจไหมเออ เป็นเกมขนาดตัวเกมเล็กด้วย ต่อสู้มันๆเลยแบบออฟไลน์ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต โอ้โห แพ้ combo อีกแล้ว แพ้การดวลหมัด โอ้โห แล้วมันต่อยไม่เลี้ยง โอ้โห มันต่อยแบบโลกแตก โอ้โห โอ้โห มัน มัน เป็น เป็นแมวบ้า เป็นแมวสฟิงค์ แมวสฟิงค์แมวบ้า ไม่โดนหรอกครับผม ทำไมตาย ตูม โอ้โห นัดเดียวจอดครับผม เจ็บลึกๆครับ เจ็บลึกๆครับ เออดิ แล้วก็ อุ้ย ดวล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  ดวลจนโลกแตกครับผม อีกทีนึง โอเค โอเค สำหรับตัวเกม Fan Make Dragon Ball อันนี้นะครับผม ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผม เป็นไฟล์ เอ พี เค นะ โหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับผม ขนาดตัวเกมก็เล็กนะ แล้วก็ตัวเกมไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม สำหรับแฟนๆ Dragon Ball ที่อยากมีตัวเกม Dragon Ball เกมต่อสู้ไว้ เล่นแบบออฟไลน์ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะ โอเค ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะ พี่จะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกนะ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะ เฮ้ย สนุกจริงๆนะ ลองไปโหลดเล่นกันดู ไม่หนักตัวเครื่องเลยนะ